ONE Championship เปิดข้อเท็จจริงทำไม ONE ถึงเป็นแหล่งรวมแชมป์โลกสายยืนสู้มากที่สุดในโลก เปิดเหตุผลและข้อเท็จจริงที่ ONE คือแหล่งรวมนักกีฬาสายยืนสู้ดีกรีแชมป์โลกมากที่สุดในโลก โดยที่ปัจจุบันมีนักชกฝีมือดีที่เป็นเจ้าของแชมป์จากหลากหลายเวทีมากกว่า 100 ชีวิตอยู่ภายใต้สังกัด เมื่อพูดถึงศาสตร์วิชาการยืนสู้บนโลกนี้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดอย่าง Muy Thai คิก Boxing วูซู เทควันโดหรือเลดไว้ทั้ง 5 ชนิดกีฬาล้วนแต่มีต้นกำเนิดมาจากทางฝั่งตะวันออกในขณะที่ฝั่งตะวันตกมีศาสตร์การยืนสู้ที่โดดเด่นเฉพาะกีฬามวยสากลเท่านั้นขณะที่ปล้ำจับล็อกนั้นมีพื้นฐานมาจากมวยปล้ำและบราซิเลียนยูยิตสู BJJ ด้วยเหตุผลดังกล่าวและอีกหลายๆปัจจัยทำให้ปัจจุบัน ONE ที่เป็นรายการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของฝั่งเอเชียโดยมีการจัดการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่หลากหลายยอเพิ่มเติมเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกีฬายืนสู้ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงได้แก่ Muy Thai และคิก Boxing ซึ่งสวนทางกับการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝั่งตะวันตกอย่าง UFC ที่ยังคงมีเฉพาะการแข่งขันกีฬาการต่อสู้ผสมผสาน MMA เท่านั้น ด้วยการที่ ONE มีการแข่งขันในกติกามวยและคิก Boxing มากกว่า 50% ของการแข่งขันทั้งหมดในรายการส่งผลให้ปัจจุบันมีนักกีฬาสายยืนสู้ดีกรีแชมป์โลกมากกว่า 100 ชีวิตเข้ามาอยู่ภายใต้สังกัดของ ONE โดยที่ตัวเลขนี้ยังไม่รวมบรรดานักกีฬาที่ร่วมแข่งขันในรายการ ONE ลุมพินีจนกลายเป็นแหล่งรวมนัก Muy Thai และคิก Boxing ที่ดีที่สุดในโลกเมื่อเทียบแบบปอนด์ต่อปอนด์ โดยในกีฬา Muy Thai ONE มีเหล่านักกีฬาที่ได้รับการยอมรับว่าเก่งกาจที่สุดเมื่อเทียบแบบปอนด์ต่อปอนด์ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีได้แก่รถถังจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าตะวันฉายพีเคแสนชัย โจนาธานแฮกเกอร์ตี้และน้องโอฮาม่า Muy Thai ขณะที่ทางฝั่งคิก Boxing ก็อุดมไปด้วยนักชกมือพระกาฬที่ติดอันดับต้นๆของโลกได้แก่ชิงกิสอัลลาซอฟซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน มารัตกริกอเรียน สิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้อง ทาเครเซกาวา รีเกียนเออร์เซล จอร์จิโอเปโตรเซียน และอนิสา เม็กเซน อีกหนึ่งสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า ONE โดดเด่นคือการประกบคู่ยอดฝีมือระดับ world class ที่สร้างการแข่งขันที่ดุเดือดเข้มข้นเป็นที่น่าสนใจจากแฟนกีฬาจากทั่วโลกเห็นได้จากยอดรับชมระดับสูงจากทุกแพลตฟอร์มของ ONE จากทั่วโลกเช่นซุปเปอร์ไฟท์หยุดโลกระหว่างรถถัง vs ซุปเปอร์เล็กและศึกชิงแชมป์ ONE Muy Thai รุ่นสตรอเวทหญิงสมิลล่า vs อลิเซียในกติกา Muy Thai ขณะที่คู่ของตะวันฉาย vs โจณัฐวุฒิและชิงกิสอัลลาซอฟ vs มารัตกริกอเรียนในกติกาคิก Boxing ก็ได้รับความสนใจล้นหลามเช่นกัน เท่านั้นยังไม่พอ ONE ยังมีนักกีฬาชั้นนำที่มีพื้นฐานการยืนสู้อย่างสแตมแฟร์เทค Muy Thai ทรงจิงหนาน มวยสากล เดชดำรงสออำนวยสิริโชค Muy Thai และอีกหลายคนจากทีมลาไคของฟิลิปปินส์ วูซู ที่สามารถกระโดดข้ามสายไปคว้าแชมป์โลกได้ในกีฬา MMA ด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุผลดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่ว่าทำไมปัจจุบัน ONE ถึงได้กลายเป็นแหล่งรวมสุดยอดนักยืนสู้มากฝีมือดีกรีแชมป์โลกมากที่สุดในโลกไปแล้ว